ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับตะไคร้เยอะหน่อยก็จะหอมหน่อยครับ พอเราซอยตะไคร้บางๆแล้วเนี่ยก็ตำได้แหลกง่ายขึ้นนะครับใส่ พริกแกงลงไปครับใส่น้ำปลากับน้ำมันที่ร้อนๆก็จะทำให้กลิ่นของน้ำปลาเนี่ยหอมมากขึ้นครับเราก็จะใส่ดอกกระหล่ำครับสีขาวใสแล้วนะครับนะก็ตักแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันอาทิตย์อีกแล้วเมื่อวานนี้สูตรหนึ่งจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ สิบโมงเช้าเช้าๆแบบนี้กับรายการยอดเชฟไทยนะครับใครที่เป็นแฟนรายการนะครับ เอฟ ซี เนี่ยติดตามกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กันเรียกว่าต้องมีสูตรดีๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่แน่นอนครับเช่นเคยครับอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำตามได้ง่ายๆเลย เราทำ แกงดอกกระหล่ำกับซี่โครงหมูอ่า เรามาดูกันเลยนะครับผมตำน้ำพริกก่อนเลย อ่ะ มีครกแล้วนะครับจากนั้นเสร็จแล้วเราก็มาดูส่วนผสมพริกแกงกันครับ เอาเฉพาะ เรียกว่า ไม่ต้องเยอะไม่ต้องตำแล้วค้าง ค้างในที่นี้ก็คือว่าเก็บไว้อีกอะไรเงี้ยนะครับผมตำแล้วผมก็ใช้หมดเลยทีเดียว หอมแดงนะครับ กระเทียม ดูไปตามๆกันเลยนะครับแล้วก็พริกชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับผมก็ย่อยให้เขาเล็กลงหน่อยอย่างที่บอกครับจะได้ตำง่ายขึ้นอ่ะแล้วก็พริกแห้งครับพริกแห้งผมเนี่ยตัดเล็กหน่อย เราก็จะได้ตำง่าย แต่แกงนี่เรียกว่าพริกแกงแล่นใบนี่ยังได้อยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องให้เขาแกงแบบแกงเขียวหวานแกงกะทิอะไรเงี้ยเพราะแกงไม่มีกะทิครับเป็นแกงบ้านๆเหมือนแกงป่าอย่างนั้น เดี๋ยวผมเอาพริกขึ้นครกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ เข้าครกไปแล้วครับพริกไปแล้วตะไคร้ครับ ตะไคร้เยอะหน่อยก็จะหอมหน่อยครับ โอเคสองต้น ตะไคร้ ใส่ลงไป แล้วก็มีผิวมะกรูดหน่อยครับ แค่นี้พอครับผิวมะกรูดเดี๋ยวใส่พร้อมกันกับหอมและกระเทียมนะครับ ตำ พอเราซอยตะไคร้บางๆแล้วเนี่ยก็ตำได้แหลกง่ายขึ้นนะครับผิวมะกรูดครับ หอมกระเทียมครับกะปิตามหลังนะครับ เอาละครับกะปิลงครับ นี่ พอครับสักหนึ่งช้อนชาเต็มๆหรือหนึ่งหนึ่งช้อนชาพูนเลยนะครับ เอาละ เข้ากันดีเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูส่วนผสมอื่นครับพริกแกงเรา อยู่นี่แล้วขาครกไว้ ดอกกระหล่ำครับ ตัดแบบนี้นะครับเวลาตัดก็ตัดที่โคนของก้าน เราเรียกว่าอะไรก้านก้านดอกอย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะ หั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆอย่าเพิ่งหั่นก้วมลงไปทั้งดอกนะ ฉีกแบบนี้ออกมาก่อนครับข้อที่หนึ่งคือ เราจะได้ control หรือว่า ดูว่าไซส์ที่เราอยากจะได้เนี่ยใกล้เคียงกันไหมนะครับข้อที่สองคือบางทีมีหนอนอยู่ในขาเขาเนี่ยครับอ่าเราเรียกว่าขาดีกว่านะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเผื่ออาจจะมีหนอนก็ได้ แล้วก็ตัดดูก่อน เราก็จะไม่ได้หั่นให้เขาบางนะผมอยากจะให้เขามี มี texture คือหนาๆหน่อยอย่างนี้ครับ ถ้าเล็กก็ใช้ทั้งดอกได้เลยเห็นไหมเราต้องผ่าขาอย่างนี้ออกมาก่อน สี่ก็ได้นะครับให้ไซส์ใกล้ๆกันผมไม่ได้หั่นจาก จากตัวดอกลงไปหาโคนนะหรือขาเขานะครับหั่นจากขาเขาเข้าไปหาดอกครับ นี่เล็กเราก็ครึ่งหนึ่งพอเห็นไหมฮะ หรือถ้าเล็กมากก็ใส่เลย เอาละ ผมไปล้างน้ำหน่อย โอเคครับ อย่างที่บอกว่าเราจะมีกวางตุ้งด้วยนะครับ อยากจะใส่สีเขียวลงไปในแกงของเราแล้วเวลาใช้ใส่กวางตุ้งก็จะใส่สุดท้ายเลยนะครับเพื่ออยากจะให้เขา เขียว กวางตุ้งเราล้างมาแล้วตัดอย่างนี้เลยครับท่อนอย่างนี้ โอเคทีนี้ ตั้งหม้อแล้วเราก็ใส่น้ำมันครับเราใช้น้ำมันเมล็ดคาเมเลียครับ ของโครงการของพัดพัดครับนี่ ไม่ต้องรอให้กระทะหรือหม้อร้อนมากก็ใส่ พริกแกงลงไปครับ โคกล้างสักหน่อยครับอุตส่าห์ตำตั้งเยอะ ทีนี้ ระหว่างที่ผัดเนี่ย เราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือหมูสามชั้นครับผมก็จะหั่นสามชั้นด้วยบางๆครับสำหรับที่เราจะผัดลงไปกับ พริกแกงกันครับอืมแล้วก็ซี่โครงหมูครับนี่ รอไว้ ผัดพริกแกงให้หอมหน่อยก่อนนะครับ หอมเลยครับทีนี้หอมกะปิหอมผิวมะกรูดตะไคร้ของเราครับ เสียงกลิ่นมาแล้วครับใส่หมูครับ เราผัดพริกแกงกันจนได้กลิ่นหอมนะครับแล้วฟังเสียงเขา เสียงที่มัน แล้วก็แห้งน้ำหน่อยนะครับพริกแกงแห้งน้ำหน่อย ทีนี้เราผัดหมูให้เขาสุกนิดหน่อยครับเพื่อให้หอมกับพริกแกงเราครับ รู้สึกว่าหม้อเราจะเล็กไปหน่อยครับผมเปลี่ยนหม้อหน่อยใจใจใหญ่กว่า ใจใหญ่กว่าหม้อ โอ้แต่หอมมากแล้ว นี่ เสียดายนะหอมเนี่ย ไม่อยากทิ้งไปไหนเลย เดี๋ยว รอน้ำใส่หน่อย น้ำครกเรานี่แหละ โอเคผัดต่อครับเพราะเราไม่อยากใส่น้ำตอนนี้เพราะเราผัดหมูยังไม่หอมครับ กลิ่นหอมเลย ผัดให้หมูเป็นสีแดงๆเนี่ยให้เป็นสีขาวๆสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หมูสามชั้นก็มีน้ำมันที่ช่วยให้เขา ไม่เกาะหม้อไม่ติดหม้อทีนี้พอเริ่มหอมนี้ผมใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาก็หอมอยู่แล้วใส่ลงไปก็ยิ่งหอมใหญ่เลยครับนี่นะอุ้ยโหน้ำปลาทิพรสเรา แรง อืม ใส่น้ำปลากับน้ำมันที่ร้อนๆก็จะทำให้กลิ่นของน้ำปลาเนี่ย หอมมากขึ้นครับ อืม อ่าเสร็จแล้วก็ใส่น้ำครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มน้ำขึ้นไปอีกครับ ให้ท่วมหมูนะครับอ่าโอเคครับให้ท่วมหมูเดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาลงมาหน่อย เอาละครับทีนี้ปล่อยเดือดสักครู่ครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันว่า เราจะให้เขาเดือดแล้วค่อยใส่ ดอกกระหล่ำและปรุงรสกันครับสักครู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดือดพอที่ทำให้หมูของเรานุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะใส่ดอกกระหล่ำครับ นี่ ก็เห็นไหมครับพอได้ท่วมๆอย่างนี้ แต่ผมเป็นคนชอบดอกกระหล่ำแบบกรอบๆนะไม่ชอบแบบนิ่มมากเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการที่จะไปเคี่ยวจนให้เขาเปื่อยนะครับ ให้เขาสุกสุกในที่นี้ก็คือว่าเปลี่ยนจากสีขาว ขุ่นเป็นสีขาวใสแบบพอดีขุ่นกับใสผสมกันหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าใสทั้งหมดเดี๋ยวมันจะเละหมดครับ เดือดแล้วแล้วก็ สุกแล้วแต่ต้องชิม อืม ขอเติมน้ำปลาอีกนิดนึงครับทิพรสครับ ลงไปอีกหน่อย โอเค เรามีกลิ่นหอมจากกะปิที่ผัดด้วยนะแล้วผมโรยน้ำตาลนิดนึงครับ ตามด้วย กวางตุ้งครับ ก็คนให้กวางตุ้งสุกเขียวนะครับ เอาละ กระดอกกระหล่ำเราเป็น สีขาวใสแล้วนะครับนะไม่ใช่ใสจนใสกลิ้งนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าใสแบบ ครึ่งหนึ่งกับขาวขุ่นอย่างเงี้ยผสมกันแล้วก็สีเขียวจากกวางตุ้งเราก็สุกแล้วน้ำเดือดแล้วเรียบร้อย ก็ ตักแล้วครับ โอ้ ว้าว ต้องการน้ำต้องการน้ำครับ นี่เลยครับ แกงดอกกะหล่ำกับซี่โครงหมูครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ นี่ท่านผู้ชมครับมันน่ากินขนาดนี้นะสีเขียวสีขาวแล้วก็สีแดงนะชิมแล้วครับดอกกะหล่ำหมูไปด้วยกันครับ หอมก่อนเลยแล้วก็เค็มเค็มไม่จะชูดนะเค็มติดหวานเล็กๆของความหวานของน้ำหมูแล้วตัวดอกกระหล่ำยังกรอบกรอบกรอบนะไม่ได้นุ่มซวบลงไปนะยังกรอบกรอบอยู่เลยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนหมูไปเป็นไก่เป็นกุ้งหรือเปลี่ยนเนื้อสัตว์อื่นได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีผิวมะกรูดแล้วเรามีตะไคร้อยู่ในนั้นเพื่อดับกลิ่นอยู่แล้วไม่ให้เขาคาวอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะใส่เนื้อลงไปใส่ข่าลงไปซะหน่อยในเครื่องแกงผมว่าอร่อยได้เลยแต่อย่างนี้เนี่ยใสๆแบบนี้เนี่ยซดคล่องคออย่างนี้ไปทำเลยนะครับท่านผู้ชมครับทำไว้ได้เลยนี่ก็หนึ่งเมนูที่จะติดไว้ที่บ้านแต่ถ้าไม่ต้องการเคี่ยวซี่โครงหมูใช้กุ้งแป๊บเดียวทำทุกอย่างเรียบร้อยใส่ดอกกระหล่ำไปพร้อมกุ้งพอดอกกระหล่ำสุกกุ้งสุกพอดีใช้ได้เลยไม่ต้องไปเคี่ยวนานเพราะกุ้งเนี่ยโดนความร้อนไปเดี๋ยวจะกระด้างเกินไปให้สุกเร็วที่สุดพร้อมๆกับดอกกระหล่ำของเรานะครับเอาครับนี่ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามรายการยอดเชฟไทยกันก็จะมีเมนูดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมกันแล้วเวลาผมทำเนี่ยก็จะอธิบายไปเรื่อยๆไหมลดไฟเพิ่มไฟทำไมถึงต้องหั่นแบบนี้ทำไมถึงต้องใส่แบบนี้ทำไมใส่ที่หลังใส่ก่อนเป็นเทคนิคทั้งหมดเลยนะครับติดตามดูกับรายการยอดเชฟไทยครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบโมงเช้านะครับยอดเชฟไทยไม่ใช่เชฟยอดนะครับวิชิตมุกุระครับเอาละพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้านะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ